ขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับ แว่นออฟตัสนะครับ Hover สองจุดศูนย์ ใครที่ชอบเล่นมือถือหรืออยู่หน้าจอคอมเนี่ย ดวงตาของเราเนี่ยจะเจอแสงเข้าตานะครับ แสงจากคอม แสงจากมือถือหรือแสงแดดก็ได้นะครับ มันทำร้ายสายตาเรานะครับ บางคนอาจจะสายตาพร่ามัวหรือสายตาสั้นก็ได้ ต้องมีแว่นกรองแสงนะครับ แนะนำเลยแว่นออฟตัสนะครับ รุ่นใหม่ Hover สองจุดศูนย์ เนี่ยแข็งแรงมากๆครับ บิดหักงอได้ไม่พังนะครับ แล้วก็ปกป้องสายตาเราจากแสงได้ดีมากๆ ใครที่สนใจเนี่ยสามารถสั่งซื้อได้ในเพจออฟตัสนะครับ ใช้โค้ด ไอ ศูนย์ ลดไปเลย หนึ่งร้อย บาท
อ่ะเรามาเข้าหัวข้อถัดไปครับลิเวอร์พูลตอนนี้เปอร์เซ็นต์จะเสียสามตัวหลักสูงเหลือเกินครับโดยเฉพาะอเล็กซานเดอร์อาร์โนเนี่ยมีข่าวเรอัลมาดริดเตรียมติดต่อแล้วคิดว่าน่าจะได้ด้วยสัญญาสองปีนะครับปีนี้ดูทรงแล้วน่าจะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกแหละลิเวอร์พูลนะครับคิดว่าปีหน้าเนี่ยกับการเสียสามตัวหลักเนี่ยสถานการณ์เป็นไงบ้างครับอ่ะเรามาคุยถึงสถานการณ์สามตัวหลักก่อนดีกว่าพี่เมงคิดว่ายังมีหวังอยู่ไหมมีพลิกนาทีสุดท้ายได้ไหม
หมายถึงจะเก็บไว้ทั้งสามตัวเหรอ
หมายถึงมีตอนนี้มันยังดูสัญญาดูไม่มีวี่แววเลยแต่มันอาจจะอาจจะมีพลิกได้ไหมอย่างอาโนไงที่จ่อจะไปมาดริดแล้วหรือฟานไดซาร่าที่ยังเงียบอยู่ครับในเมื่อมันเข้าสู่จะเข้าเดือนเมษาแล้วเนี่ย
คือผมมองว่าเรื่องนี้เราเราคุยมานานแล้วมันต้องมองสองฝั่งถ้าคุณมองเหตุผลฟุตบอลล้วนๆเนี่ยยังไงก็ต้องต่อสัญญาสามคนนี้เท่าไหร่ก็ต้องจ่ายเพราะฟานไดเนี่ยคือเสาหลักในแผงหลังถ้าขาดฟานไดผมว่าจะส่งผลกระทบหนักเพราะเซนเตอร์ที่มีเนี่ยโกนาเต้ก็ไม่นิ่งวอนซ่าก็ไม่นิ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเกิดปัญหาส่วนซาร่าเนี่ยคุณดูจำนวนประตูแล้วก็แอสซิสต์ในแต่ละปีก็ก็ทราบดีโดยเฉพาะซีซั่นนี้ถ้าคุณไม่มีซาร่าแอสซิสต์กับประตูหายไปลิเวอร์พูลจะไม่ได้มายืนตรงนี้นะแค่สองตัวนี้ด้วยเหตุผลทางฟุตบอลเนี่ยยังไงคุณต้องต่อสัญญาผมเคยบอกแล้วว่าฟานไดกับซาร่าจะเล่นได้ดีประมาณเนี้ยประมาณสองปีแล้วคุณต้องรีบหาตัวตายตัวแทนในระหว่างระหว่างนี้ถึงสองปีเนี่ยแต่ถ้ามองอย่างเทนเนี่ยผมผมมองว่าไม่มีก็ยังมีวิธีอื่นเพราะว่าตำแหน่งแบ็คขวาเนี่ยเขาก็ยังมีคอนเนอร์แบรดลีย์หรือจะมีตัวอื่นหรือเขาจะไปซื้อใครมายังทดแทนได้แต่ผมว่าซาร่ากับฟานไดเนี่ยณตอนนี้คุณไม่สามารถไปซื้อตัวที่เก่งเทียบเท่าสองตัวนี้มาได้ถ้าคุณเอามาได้คุณต้องจ่ายเงินแพงหรือไม่คุณก็ต้องซื้อนักบอลที่มีแววดีซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าจะใช้เวลากี่ปีถึงถึงจะเป็นเสาหลักได้เพราะฉะนั้นสองตัวก็คือฟานไดกับซาร่าในเหตุผลฟุตบอลเนี่ยยังไงก็ต้องต่อสัญญาส่วนเหตุผลในด้านเจ้าของทีมคนถือตังเนี่ยในเชิงของธุรกิจเนี่ยในเมื่อเขาเห็นอาร์เน่อ
ครับ อืม
สล็อตทำลิเวอร์พูลได้ดีขนาดนี้ระบบทีมมาแล้วแนวทางมาเต็มเขาก็อยากจะลดภาระรายจ่ายเหมือนกันถ้าเขาปล่อยฟานไดกับซาร่าไปได้เนี่ยเพดานค่าจ้างก็จะมันก็จะลดลงเขาก็สามารถที่จะเติมผู้เล่นเพิ่มขนาดทีมได้ง่ายขึ้นผมคิดว่าด้วยเหตุผลการเงินเนี่ยทางสโมสรเขาก็มีเหตุผลเขาเป็นคนถือตังยังไงเขาก็เป็นคนตัดสินใจแต่ในมุมมองแฟนบอลเนี่ยร้อยทั้งร้อยก็ต้องการให้ฟานไดเทรนต์แล้วก็ ซาร่าอยู่ แต่คุณก็ต้องเข้าใจระบบธุรกิจในการทำฟุตบอลเขาด้วย มันต้องแยกสองอย่าง
ถ้างั้นเราจะคุยกันในแง่ของถ้าสมมติเสียสามตัวนะครับ อยากให้พี่เม้งยกตัวอย่างครับทีมที่อยู่ในลักษณะแบบนี้ประสบความสำเร็จมาโครงทีมดีแต่ว่าเสียตัวหลักไปพร้อมๆกัน แล้วก็ต้องสร้างทีมใหม่แล้วมันมีทีมไหนที่พี่เม้งเคยเจอบ้างไหมครับสถานการณ์แบบนี้แล้วผลงานสามารถต่อยอดไปได้ไม่ได้ไม่ได้ drop เยอะหรือว่ายังอยู่ในระดับสูงอยู่อะไรเงี้ยพอจะนึกออกไหมครับ
อืมผมว่ามี โอ้ มีให้เห็นเยอะ อ่ะ อย่าง อย่างเอาเยอร์เก้นคล็อปแล้วกัน ตอนนั้นเนี่ยคูตินโญ่ โอ้โห แฟนลิเวอร์พูลก็เสียวไส้ว่าเสียดายถ้าออกไปเนี่ย แล้วใครจะมาแทน เพราะคูตินโญ่เล่นดีมากๆเนี่ย แต่ตอนนั้นน่ะผมก็บอกแล้วว่าลิเวอร์พูลเนี่ยในยุคคล็อปเนี่ยเขาอยู่ได้ด้วยระบบนะ คูตินโญ่เนี่ยเป็นตัวพรสวรรค์ที่ผมบอกเนี่ยเป็นตัวพิเศษ ซึ่งพอใส่เข้ามาในระบบที่มันแข็งแกร่งแล้วเนี่ยลิเวอร์พูลก็จะยิ่งน่ากลัว แต่พอขาดคูตินโญ่ไปเนี่ยวิธีการเล่นเปลี่ยนแปลงไปได้ ตอนนั้นก็คิดว่าเอ้ยลิเวอร์พูลจะจะ drop ลงมาไหม ปรากฏว่ายังดีขึ้นด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็มองว่าอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่ง อย่างเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเนี่ยก็ทำให้เห็นมามีตั้งกี่ gen นะเสียคันโตน่าไป แต่ก็กลับมายิ่งใหญ่ได้ หรือว่าจะเสียคริสเตียโนโรนัลโดไปอะไรต่างๆเนี่ยคือมันก็ยังยังยังต่อยอดได้ หรือแม้กระทั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเป๊ปที่กินยาวๆมาเนี่ยเขาก็เปลี่ยนผู้เล่นมาพอสมควรนะคือคือมันมีตัวอย่างผมว่าเยอะอยู่ แต่เท่าที่ผมนึกออกใกล้ๆเนี่ยก็ประมาณนี้ ผมว่าอย่างซาร่าอย่างฟันไดเนี่ยถ้าสุดท้ายแล้วสโมสรจำเป็นต้องปล่อยไปเนี่ยเดี๋ยวเขามีตัวตายตัวแทนมา ผมว่าระบบของอาร์เน่สล็อตเนี่ยน่าจะไปต่อได้ แต่จะทะลุเข้าไปประสบความสำเร็จไหมอันนี้ต้องรอดูไม่สามารถตอบได้ แต่ว่าฟุตบอลมันเดินหน้าได้แน่นอน ไม่จำเป็นบางคนอาจจะบอกโอ้อย่างนี้ก็ต้องให้ฟันไดซาร่าเล่นไปจนหง่อมจนอะไรไม่ใช่ คือสโมสรอยู่ระบบอยู่เนี่ยมันไปต่อได้นักบอลก็ไป นักบอลเนี่ยเข้ามาแล้วก็ไปผลัดใบไปเรื่อยๆเป็นเป็นวัฏจักรอยู่แล้ว
อ่ะทีนี้แฟนบอลเขาก็มองว่าเฮ้ยแต่มันมันดูจะเป็นการเปลี่ยนถ่ายที่ไม่ smooth เกินไปหรือเปล่าครับกับการเสียสามตัวหลักไปพร้อมกันเลยทันทีไม่ได้แบบค่อยๆไปทีละตัวไม่เหมือนตอนซาร่ามาเน่เฟอร์มิโนที่แบบอ่ะไปทีละตัวถูกไหมครับไอ้อย่างเงี้ยมันจะกระทบเยอะไหมแล้วพี่เม้งมองลิเวอร์พูลฤดูกาลหน้ายังไงบ้างครับคิดว่าเขาจะแก้ปัญหาได้ไหม
อืม ผมว่ามันก็ส่งผลกระทบเหมือนที่ผมบอกอ่ะทุกวันนี้ดูลิเวอร์พูลเล่นเนี่ยฟันไดเสาหลักข้างหลังซาร่าข้างบนเกมที่ซาร่าไม่มาเนี่ยคนอื่นก็ไม่ค่อยมาสังเกตดูดิเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าขาดสองตัวเนี้ยผมเชื่อว่ามีผลนะทีเดียวสองตัวเนี่ยมันมีผลตอนคูตินโญ่เนี่ยผมว่าคูตินโญ่ไม่ได้แบกเท่าซาร่านะด้วยจำนวนประตูด้วยจำนวนแอสซิสต์แล้วก็จังหวะสำคัญสำคัญในเกมเนี่ยผมว่าซาร่าเนี่ยแบกมากกว่าคูตินโญ่เยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยผลกระทบมันจะมีมากฟุตบอลเนี่ยถ้าอยู่ที่คนอื่นเนี่ยโอกาสได้ประตูผมว่ามีไม่ไม่เท่าซาร่าถ้าฟุตบอลอยู่ที่ซาร่าเนี่ยไม่ว่าด้วยตัวเขาเองหรือเขาจะส่งให้เพื่อนยิงเนี่ยมาตลอดโดยเฉพาะแอสซิสต์เนี่ยซีซั่นนี้เยอะมากประตูที่ยิงเนี่ยว่าเยอะแล้วโอ้โหแอสซิสต์นี่ มากมายอีก มันเห็นได้ชัด ผมว่าซาร่าเนี่ยถ้าไม่มีเขาซีซั่นหน้าจะหาใครมายิงได้ ยี่สิบ กว่าประตู หรือว่าแอสซิสต์ระดับซาร่าเนี่ยผมว่าหายากนะ มันจะส่งผลกระทบตรงเนี้ย
อ่ะอย่างอเล็กซานเดอร์อาร์โนเนี่ยน่าจะไปแน่แล้วนะครับเขาก็มองว่าตัวเต็งที่จะมาแทนเนี่ยน่าจะเป็นเจเรมี่พิมปงเพราะว่ามันก็มีข่าวลิเวอร์พูลมาสักพักใหญ่ๆแล้วบวกกับมีค่าฉีกสัญญาแค่สี่สิบล้านยูโรพี่เม้งมองตรงนี้ไงบ้างครับเหมาะไหมเพราะฤดูกาลนี้เขาก็โดนจับไปเล่นข้างบนเยอะเป็นปีกเยอะเงี้ยแต่จริงๆ original เขาเป็นแบ็คนั่นแหละมันจะสามารถมาแทนกันได้ไหมครับ
อืม อืม โอ้โห ฟิมปงเนี่ยเป็นแบ็คเนี่ยดูน่ากลัวนะ เพราะว่ามาจากข้างหลัง ฟูลแบ็กที่เล่นเกมลุกดีๆเนี่ยมีเกมลุกเป็นจุดเด่นเนี่ยมักจะดูวูบวาบแล้วก็ดูน่ากลัวแบบนี้ เพราะว่ามาจากข้างหลังเนี่ยมันน่ากลัวคู่ต่อสู้มันไม่ได้ประกบมันไม่ได้ตามมา แต่ถ้าพอขยับขึ้นไปเป็นปีกเลยเนี่ยตรงเนี้ยคุณต้องจัดจ้านจริงๆ เพราะว่าพอขึ้นไปปุ๊บเนี่ยคุณจะเจอคู่ต่อสู้แล้วตัวต่อตัวสถานการณ์ตัวต่อตัวจะเจอบ่อย แล้วคุณสามารถหลบหลีกได้ไหม ผมว่าฟริมปงเนี่ยเขายังไม่ได้พลิ้วหรือว่าแพรวๆขนาดนั้นนะมีความแข็งแรงมีความเร็วจริง แต่ว่าพอเข้าไปอยู่พื้นที่อันตรายแล้วคู่ต่อสู้เขาตั้งรับรถบัสสองชั้น หรือว่าคลาสฟุตบอลของคู่ต่อสู้แข็งๆแน่นๆเนี่ยผมว่าฟริมปงยังไม่ได้ยังไม่ได้พิสูจน์ตัวเองถึงขนาดนั้นนะ แต่ถ้าเขาเล่นฟูลแบ็กเนี่ยดุดันแน่นอน แล้วก็ดูวูบวาบตรงนี้ผมว่ามีผลนะ
คิดว่าน่าจะน่าจะทดแทนกันได้ไม่น่ามีปัญหาใช่ไหมครับถ้าสมมติเป็นฟริมปงจริงๆเล่นแบ็คเล่นแบ็คครับแทนแทนอาเนอาโน
เอามาเล่นปีกกันเหรอ อ๋อเอาถ้าเล่นแบ็กโอเค ผมว่าบุกมันๆเลย อืม
อ่ะทีเนี้ยในจุดของโมฮัมเหม็ดซาร่าครับมันก็มีทฤษฎีหลายแบบอ่ะแบบแรกก็คืออาจจะต้องไปซื้อ top star มาแทนซาร่ากับอีกแบบหนึ่งคือเขาก็มองย้อนไปที่แท็กติกของอาร์เน่สล็อตในเฟนูร์ดซึ่งปกติเนี่ยตัวที่เป็นตัวหลักในการทำสกอร์มันเป็นศูนย์หน้านะครับมันก็อาจจะมีทฤษฎีว่าเฮ้ยเขาอาจจะขายนูนเยสขายโจต้าซาร่าไม่อยู่แล้วซื้อปีกที่เข้าระบบสล็อตแล้วเปลี่ยนจากคนที่แบกจำนวนประตูมาเป็นใช้ศูนย์หน้าตัวเป้าแบบระบบที่เฟนูร์ดเนี่ยพี่เม้งมองว่ามันน่าจะไปแนวไหนมากกว่ากันครับระหว่างซื้อ top star มาแทนซาร่าที่ทำได้แบบซาร่ากับเปลี่ยนระบบมาใช้ศูนย์หน้าเป็นตัวผลิตสกอร์แบบที่เขาเคยทำที่เฟนูร์ดนะฮะ
ตรงนี้คาดเดาลำบากนะ ไม่รู้ว่าหลังบ้านลิเวอร์พูลเนี่ยเขาจะบริหารจัดการยังไง โดยเฉพาะนูนเยสโชต้าเนี่ยจะเอายังไงจะเก็บไว้ตัวหนึ่งแล้วขายตัวหนึ่งซื้อใหม่ไหม แล้วถ้าไม่มีซาร่าเนี่ยใครจะเข้ามา ถ้าเราเห็นตัวสมมุติว่าซาร่าไปวันนี้พรุ่งนี้เลยเนี่ยแล้วเราเห็นตัวที่จะมาแทนเนี่ยถึงตรงนั้นเนี่ยมันพอจะเห็นลางๆว่าจะเป็นแนวโน้มอย่างไร แต่ณตอนนี้ผมเดาไม่ออกว่าจะออกมารูปไหน แม้กระทั่งตัวจะมาแทนซาร่าเราก็ยังนึกไม่ออกเลย
ก็คือยังยังมองยังมองมองภาพไม่ออกเลยครับแล้วถ้าเป็นพี่เม้งอะพี่เม้งจะแก้ด้วยด้วยแบบไหนอะครับจะซื้อ top star แทนซาร่าไหมหรือว่าจะกลับมาใช้ศูนย์หน้ายิงประตูเหมือนเดิมเหมือนที่ที่ทำที่เฟนู
อื ม คือผมมองว่ายังยังต้องเล่นแบบเดิมแหละ คุณก็ต้องหา ริมเส้นเท้าซ้ายที่จัดจ้านมาจะหาตัวที่เก่งเท่าซาร่ามันไม่มีหรอกคุณต้องหาตัวที่มันเข้าระบบคุณน่ะที่คุณชอบอะสเปคตรงว่าอย่างนั้นเถอะเช่นแข็งแรงแล้วก็ขึ้นลงแย่งฟุตบอลได้มีความจัดจ้านเนี่ยด้วยสไตล์ลิเวอร์พูลเนี่ยเขาเล่นฟุตบอลแบบเข้มข้นเดือดๆอย่างเงี้ยปีกมันจะต้องมีบทบาทรับและรุกด้วยส่วนศูนย์หน้าเนี่ยคุณก็เห็นแล้วว่าโชต้าปัญหาคือบาดเจ็บบ่อยแล้วก็บางเกมเนี่ยหายไปเลยส่วนนูนเยสเนี่ยร่างกายดีแต่ขาดความละเอียดความความเนียบความแน่นอนในการเล่นไม่ว่าจะเป็นการรับส่งบอลหรือว่าการยิงประตูเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ผมก็พูดมาตั้งแต่ต้นซีซั่นแล้วว่าถ้าคุณสามารถหาศูนย์หน้าที่ดีกว่าโชต้าและนูนเยสเนี่ยคุณเปลี่ยนเลยแล้วคุณปล่อยออกไปตัวหนึ่งแต่ถ้าคุณหาไม่ได้ต้องใช้เงินเยอะหรือว่าคุณงบประมาณไม่พอหรือคุณจะเอาไปซื้อตำแหน่งอื่นเนี่ยคุณก็จำเป็นต้องเอาสองคนนี้เล่นแต่ถ้าถามผมเนี่ยการจะไปต่อยอดแล้วไปสู่ความเป็นเลิศเนี่ยผมว่าควรจะเปลี่ยนศูนย์หน้าที่มันดีกว่านี้โชต้าเนี่ยไม่ใช่ไม่ดีดีแต่คุณเจ็บบ่อยแบบนี้แล้วคุณลุ้นสี่ถ้วยเก้าเดือนเนี่ยผมว่าไม่ไหวโชต้าร่างกายไม่ถึงขนาดนั้นนูนเยสเนี่ยพอถึงเกมสำคัญแมตช์ใหญ่รอบสำคัญรอบลึกเนี่ยนูนเยสจะมีปัญหาเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องหาศูนย์หน้าที่มันดีกว่านี้เพื่อที่จะต่อยอดไปให้ได้อีก
อืม แล้วถ้ามองในตลาดนะครับพี่เม้งมีศูนย์หน้าตัวไหนที่พี่เม้งชอบไหมแล้วดูแบบมีแววว่าอาจจะเนี่ยลิเวอร์พูลมาเอามาได้เงี้ย
คือตอนนี้ที่มันมีข่าวก็คืออีซักไงแต่ผมว่ามันจะซื้อยากเพราะว่านิวคาสเซิลเขาก็มีเขาก็มีตังอยู่เขาก็จะสร้างทีมขึ้นมาแข่งด้วยนอกนั้นเนี่ยผมว่าในลีกเนี่ยมันก็หาศูนย์หน้าดีๆลำบากเนี่ยไล่เรียงไปเนี่ยบอกตรงว่าถ้าไม่ใช่อีซักเนี่ยถ้าเป็นเกรดอย่างศูนย์หน้าไบรตันอย่างเงี้ยเจาเปโดผมว่าก็ยังยังไม่ได้เก่งกาจอะไรมากมายโอลี่วัตกินส์อายุ
อ่า มันก็ยาก อ่าแล้วก็
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด แล้วผมว่าจะเก่งกว่านี้อีกเยอะเหรอมันก็เป็นไปได้ยากใช่ไหมโซลังกี้ก็เคยอยู่ลิเวอร์พูลมาแล้วผมว่าศูนย์หน้าในพรีเมียร์ลีกตอนนี้มันเอาจัดๆเนี่ยมันหายากนะมีแต่ตัวที่ว่าเหมือนจะดีจะดีแต่เราไม่รู้ว่าสุดท้ายดีจริงไหม
อ่าถ้าตามข่าวนะซึ่งมันน่าจะเป็นข่าวลือบางๆนะครับแต่ว่ามันก็มีอยู่แค่นี้เราก็มาวิเคราะห์กันก่อนมันก็มีฮูเลียนอัลวาเรสนะว่าลิเวอร์พูลสนใจอ่ะทำลายสถิติซื้ออัลวาเรสมาเลยไก่ตัวหนึ่งก็คือฮูโก้เอกิติเก้ของแฟรงก์เฟิร์ตมองไงบ้างครับอาทิตย์ละตัวนะครับพี่แมง
ฮูเลียน อัลวาเรสเนี่ยเรื่องความสามารถเนี่ยแล้วก็ การยิงประตูเนี่ยไม่มีข้อสงสัยนะแล้วแถมเคยเล่นพรีเมียร์ลีกมาแล้วด้วยแต่ว่ารูปร่างเขาเล็กไปอ่ะผมว่าพอเล่นไปนานๆเนี่ยยาวๆเนี่ยเกมนึงเนี่ยเก้าสิบนาทีเนี่ยถ้าเขาขยับไม่ออกเนี่ยลูกครอสลูกเปิดเข้าไปมันจะใช้ใช้ไม่ได้นะเพราะอัลวาเรสมันตัวเล็กจำประตูที่ลิเวอร์พูลยิงเปเชได้ไหมที่ไปเยือนน่ะบอลยาวสาดมาจากแนวลึกอ่ะแล้วนูนเยสขึ้นไปกระโดดชนมากินยอสกระเด็นเลยแล้วก็มีตัวเก็บจังหวะสองแล้วก็สุดท้ายเอเดียดยิงอ่ะเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันก็ต้องการศูนย์หน้าที่มันดุดันด้วยผมถึงบอกไงว่าทั้งโชต้านูนเยสเนี่ยมันคนละสไตล์เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นบ่อยว่าสล็อตเนี่ยเปลี่ยนเบอร์เก้า
อ่า อ่า เลียด
สามคนนะมันไม่ใช่แค่โชต้ากับนูนเยสนะมันมีหลุยส์ดิอาซอีกคนหนึ่งสามคนเนี้ยจะถูกสลับเล่น มาโดยตลอดซีซั่นเลย นั่นแสดงให้เห็นว่า สาม คนเนี้ยไม่มีใครยืนระยะได้เลย ยืนระยะก็คือเป็นตัวหลักยาวๆ เล่นได้ทุกแท็กติก เล่นได้ทุกคู่ต่อสู้เนี่ย สาม คนเนี้ยไม่ใช่ อย่างเรายกตัวอย่างศูนย์หน้าอย่างเคนหรือคนอื่นเนี่ย มันจะเจอรถบัส หรือมันจะเจออะไรต่างๆเนี่ย ก็เล่นได้หมด แต่สามคนเนี้ยไม่ได้ ดูได้จากตรงไหน ดูได้จากการเลือก สิบเอ็ด ตัวแรกของ อาร์เน่ สล็อต เนี่ย สามคนเนี้ยจะสลับกันเล่นอยู่ตลอด แม้กระทั่งระหว่างเกมเนี่ย ครึ่งแรกใครลงก่อนเล่นไม่ดี เดี๋ยวครึ่งหลังอีกตัวลงไป หรือ สิบห้า ทีอาจจะมีอีกตัวลงไปอะไรอย่างเงี้ย นั่นน่ะแสดงให้เห็นว่าไม่เสถียรแล้วก็ไม่มาตรฐาน ตรงนี้ก็ก็สำคัญนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยศูนย์หน้าที่มาใหม่เนี่ยมันควรจะควรจะหลากหลายกว่านี้ ข้อจำกัดต้องไม่เยอะ สามารถเล่นได้หลายรูปแบบหลายคู่ต่อสู้ ผมว่าฮูเลียน อัลวาเรสเนี่ยมีดีตรงนี้นะ แต่ว่าถ้าคุณจะหวังลูกแข็งแรงลูกกลางอากาศเนี่ยมันก็จะลำบาก ทีนี้ครอสเข้าไปแล้วใครจะเล่นลูกกลางอากาศ ก็ต้องรอจังหวะสอดเข้ามาแม็กอลิสเตอร์โซโบ จะหวังฮูเลียน อัลวาเรสก็คงลำบาก ก็ต้องมีวิธีเล่นอีกแบบหนึ่งเหมือนที่มีโชต้าอยู่แต่ผมว่ามันไม่ใช่ปัญหาใหญ่ทั้งหมดนะ ถ้าคุณระบบทีมดีจริงๆเนี่ยคุณก็ไม่จำเป็นที่จะต้องครอสเข้าไป แต่ผมมองว่ามันเป็นบางเกมบางบางช่วงเวลามากกว่า เพราะว่าฮูเลียน อัลวาเรสก็เหมาะนะ
แล้วเอกิติเก้ครับ
อืมตัวนี้นี่ผมไม่ค่อยมั่นใจว่ะ มันดูดูไปดูมาเนี่ย มันเป็นศูนย์หน้าอ่าเป็นกองหน้าเทรนเนี้ยสมัยเนี้ยคือเล่นข้างได้วูบว่าพาบอลทะลุทะลวง แต่ว่าในกรอบเขตโทษเนี่ย หรือว่าหน้ากรอบเขตโทษที่เขาจะต้องพิงกับเซนเตอร์แบ็กหรือว่าต้องยืนกับเซนเตอร์แบ็กเนี่ยเขาจะไหวไหม แต่ความเร็วความคล่องเนี่ยโอเคแหละ ในคลิปใน YouTube เนี่ยส่วนใหญ่เวลาตัดมาเนี่ย มันจะจะเป็นจังหวะสวยๆ แล้วก็จะเป็นจังหวะเปลี่ยนรับเป็นรุกมา มันก็จะเลยดูว่าโอ้โหพาบอลมาเลี้ยงหลบนู่นเก่ง แต่ถ้าคู่ต่อสู้ตั้งรถบัสเนี่ยไอเอกิติเก้เนี่ยมันจะไปได้ไหม ผมเห็นกองหน้าแนวเนี้ยเยอะเยอะนะ โดยเฉพาะพวกผิวสีเนี่ย feel เนี่ยเยอะคล่องพลิกซ้ายพลิกขวาปุ๊ดปัดปุ๊ดปัดเนี่ยเอาเข้าจริงพอตั้งลำปูพรมบุกเขาเนี่ยไม่มีพื้นที่ให้วิ่งเนี่ยจะทำยังไง
โอ้แต่เอกิติเก้มันก็เพิ่งมาดีปีเดียวอะแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ ก่อนหน้านี้นี่ยิงหลักหน่วยล้วนๆ
ใช่
ดูเปเชก็นั่งตูดด้านเลยก็น่ากลัวไหมไอ้พวกตัวดีปีเดียวอย่างเงี้ยแบบอยู่ดีปังขึ้นมาปีนึงยิงกระจายอย่างเงี้ย
อืม ก็ดูเนี่ยอย่างบาโคล่าเอกิติเก้อุ้ยมีอย่างนี้อีกหลายตัวนะ ประเภทคล่องแคล่วว่องไวเนี่ยเปลี่ยนรับเป็นรุกเนี่ยแทบจะทุกประตูที่เขาตัดมาให้ดูใน YouTube เนี่ยมันส่วนใหญ่จะเป็นจังหวะเปลี่ยนรับเป็นรุกมามีพื้นที่ว่างให้เล่น จังหวะตัวต่อตัวอะไรต่างๆเนี่ยแต่ละลูกเนี่ยผมยังไม่เห็นลูกที่คู่ต่อสู้ตั้งรถบัสสองชั้นแล้วค่อยๆต่อบอลแล้วพลิกซ้ายพลิกขวาทำชิ่งอะไรเนี่ยไม่ค่อยมีส่วนใหญ่จะเป็นลูกสวนลูกลูกเปลี่ยนรับเป็นรุกมีมีเหมือนกันแต่ว่ามันก็ ไม่เยอะเท่าไหร่
อ่ะทีนี้มาที่แผงหลังบ้างครับเวอร์จิลฟานไดตัวแทนเนี่ยข่าวมีตัวเดียวเลยนะครับซึ่งผมก็มองว่ามันก็ยังอาจจะยังไม่เหมาะนะครับก็คือดีนเฮาเซนมันยังเร็วไปไหมถ้าสมมติจะเอามาเป็นตัวแทนฟานไดนะเวลานี้ครับ
ต้องใช้เวลานะ ต้องใช้เวลาหน่อยเฮาเซนเนี่ย แต่ข้อดีคือเขามีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกแล้วจะช่วยช่วยได้เยอะ ไม่ต้องปรับตัวมาก ต้องใช้เวลานะ ผมไม่คิดว่าเขามาปีปีแรกแล้วเขาจะติดลมบนเลยนะ ตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเนี่ยมันจะต้องใช้เวลา เพราะว่ามันต้องเอาประสบการณ์มาเล่นด้วย เอาเอาความคิดการอ่านเกมมาเล่นด้วย ร่างกาย basic ทักษะอย่างเดียวมันไม่พอนะ ประสบการณ์สำคัญมาก ตำแหน่งเนี้ยไอ้ดีนเฮาเซนเนี่ยมันเป็นการซื้ออนาคตนะอืมอย่างน้อยเนี่ยคุณได้ตัวผู้เล่น ตรงสเปคและมีแวว แล้วก็มีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกสามอย่างเนี้ยผมว่าก็โอเคแล้ว แต่เขาจะไปสุดไปสู่ความเป็นเลิศได้ไหมเนี่ย อันนี้ต้องรอดูนะ